ไปดูอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ชื่อ Quadruple Witching Event นะครับ หลายคนไม่ทราบเรื่องไอ้ Quadruple นะฮะ Quadruple เนี่ยเป็นอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งที่ เอ่อ ไม่ใช่อีเวนต์ เรียกอีเวนต์แหละนะฮะ เป็นกิจกรรมหนึ่งแล้วกัน เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เรื่องของการปรับ Port ของนักลงทุนเจ้าใหญ่ๆ ซึ่งน่าจะดีลกันวันที่ สิบห้า ผมก็เลยเห็นว่ามันมีประโยชน์นะเลยมาเตือนเพื่อนๆนะว่า Quadruple เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแถวๆนั้นนะแถวๆกลางเดือนนี้นะงั้นเพื่อนๆต้องระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการปรับเขาเรียก rebalance เนาะ rebalance ครั้งใหญ่นะ อะไรที่ถือตรงนี้เยอะไป ตรงนี้ถือน้อยไปก็จะมีการเทขายปรับสัดส่วนอะไรให้มันการถือครอง asset ต่างๆ ให้มันอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีทั้งซื้อแล้วก็จะมีทั้งขายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไอ้ Port ใหญ่ๆ ปลาวาฬใหญ่ๆของโลกเนี่ยจะปรับยังไงนะ จะปรับมาถือคริปโตเยอะ <laughs> แล้วปรับมาถือไอ้นั่นเยอะอะไรเงี้ยนะ งั้น เอ่อ อีเวนต์นี้ช่วงกลางเดือนเตือนเอาไว้นะครับ ระวังกันนิดนึงแล้วกันนะ การปรับ Port ของปลาวาฬทั้งหลายเนี่ยของนักลงทุนสถาบัน มีการ rebalance กันเกิดขึ้นนะฮะ พยายามจะหยิบอะไรแบบนี้มาให้มาให้เพื่อนๆเตือนหน่อยนะฮะ อ่ะ ข่าวใน space อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ MetaMask นะครับ ล่าสุดก็มีการ เอ่อเปิดฟีเจอร์ใหม่นะ ฟีเจอร์นี้จะสามารถทำให้คุณขาย อี ที เอช for fiat ได้เลยนะครับ ก็คือขาย อี ที เอช แล้วก็ได้ fiat ไปเลยนะฮะ นี่คือ แต่ fiat ในที่นี้มันก็ต้องเป็น fiat ในประเทศที่นั่นเนาะ ประเทศเราคงจะไม่ได้หรอกนะฮะ แต่ว่าก็นี่เป็นฟีเจอร์ที่หนึ่งใน กิมมิคของ MetaMask ที่จะเกิดขึ้น ก็จะทำตัวเป็น fiat on ramp off ramp มากขึ้นนะ นอกเหนือจากเรื่องของไอ้ decentralized wallet อะไรแบบนี้นะ ก็จะไม่ใช่แล้วนะครับไปไปดูกันที่ Coinbase นะครับ นอกเหนือจากนี้ Coinbase ก็ยังเปิดตัว Crypto Lending Platform for ยู เอส Institutions นะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการฟ้องร้องกับกลต.สหรัฐนะฮะ ก็ฟ้องก็ฟ้องไปแต่ Coinbase ไม่สนใจแล้วนะ เปิดบริการใหม่เรียบร้อยเลยนะครับ บริการกู้ยืมนะคริปโตสำหรับนักลงทุนสถาบันนะฮะ target ที่นักลงทุนสถาบันเลยนะฮะ นักลงทุนสถาบันทั้งหลายจ๋า ถ้า you อยากจะมายืมคริปโตมาเขาเรียกว่าอะไร มากู้มายืมมาค้ำประกันอะไรเงี้ย มาได้เลยนะจ๊ะ Coinbase ยินดีจ้ะ คิดดอกเบี้ยกันก็ว่าไปนะครับ ก็ยืมคริปโตไปเล่นไว้นู่นนี่นั่น หรือจะถือเป็นบิตคอยน์หรืออะไรบางอย่างนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นบริการใหม่แล้วกันนะฮะ ตอนนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นคุณแกรี่เนี่ย ตอนนี้น่าจะบ่นคำนี้นะ อกแกรี่จะแตกนะฮะ <laughs> อกแกรี่จะแตกนะ ตอนนี้คือแบบว่าเสียเปรียบไปหมดนะ คดีก็ แพ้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 หลายหลายหลายเด้งแล้วนะ แล้วเกิดคนอื่นไม่เห็นหัวแกรี่เลยนะตอนนี้นะฮะ เอ่อ แกรี่ก็ <laughs> ต้องทำใจเรื่องนี้กันนิดนึงนะฮะ ไม่เห็นหัวแกรี่นะ อกแกรี่จะแตกแล้ว